สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบมาเจอ Pitha in Sweden หรือว่าช่อง Pitha in Sweden นะคะทุกคน วันนี้เราจะพาทำไก่ใต้น้ำ แต่เราไม่แบบไปใส่ใต้น้ำ เราเอาใส่หม้อซึ้งนึ่งเอานะคะทุกคน แต่มันก็มาออก มันก็ออกแบบเดียวกันแน่นอนทุกคนเนาะ ใครผ่านไปผ่านมามาเจอช่อง Pitha in Sweden ก็กด กดไลค์กดแชร์กดติดตามทิ้งไว้นะคะทุกคนเดี๋ยวพี่ตาไปหาเพื่อนๆหลังบ้านนะคะ พี่ตาจะพาทำไก่เนาะวันนี้เนาะเราจะ แซ่บไม่แซ่บก็ค่อยว่ากันนะคะ ทุกคนเนาะเราจะไปลงมือทำก่อนนะคะ วันนี้เราจะพาทำด้วยกินด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ปรุงรสเรานี่ก่อนเนาะมันมีเครื่องในกับน่องไก่นะทุกคนเนาะ น่องไก่น้อยนะน่องไก่นั่นนะเราก็จะเอาไปนึ่งนะ ทำไมพี่ตาทำเยอะสองกิโลครึ่งนะเนาะสองกิโล เพราะว่าเราทำ ว้าวน่ากินสุดๆเลยค่ะ บรรยายไปก็ไม่มีใครรู้หรอกเนาะ เราจะไปนึ่งนะทุกคนเนาะเราใส่กระมังนึ่งเอานะทุกคนเนาะ น่ากินไหมเอ่ยพี่น้อง เราใส่กระมังนึ่งเอาเนาะเราชิมก่อนนะ ออกเค็มหน่อยนะถ้าออกเค็มหน่อยจะดีนะทุกคนเนาะ ออกเค็มนิดหนึ่งวันนี้เผ็ดเผ็ดกำลังไล่ที่นะทุกคน ผงนัวไม่ใช่ผงนัว เขาเรียกว่าไอ้สั่งเจ้า นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินนะคะทุกคนเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบมาเจอ Pitha in Sweden วันนี้เราได้เมนูนำเสนอ หมกไก่ ในหม้อนะครับทุกคนนะไม่ใช่ไก่ใต้น้ำนะแต่มันก็คล้ายๆไก่ใต้น้ำนั่นแหละแต่เราจะตั้งชื่อว่า ไก่ ในหม้อ มันก็เป็นไก่ใต้น้ำนั่นนะทุกคนเจ้าค่ะ มา ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Pitha in Sweden ด้วยนะคะทุกคน ใครผ่านไปผ่านมาก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งสีดำไว้เนอะเดี๋ยวเราจะไปตามถึงบ้านนะคะทุกคนแล้วก็มีข้าวเหนียวมาด้วยนะคะทุกคนเนาะ เราจะเอาจานไว้ตรงนี้เนาะอันนี้เราคงกินไม่หมดนะทุกคนนะ เอาเรายกมาทางหม้อเลยนะทุกคนนะทางหม้อเลยค่ะทุกคน เพราะว่าไม่มีอะไรมันไม่เอามาเยอะๆมันก็ไม่สวยงามอ่ะนะทุกคนเนาะ ขอกินแล้วนะคะทุกคนคำแรกแห่งหมานจะจกข้าวเหนียวสักกระสอบหนึ่งก่อนทุกคนโอ้ยหิวข้าวไม่ได้กินข้าวเช้าไม่ได้กินข้าวอะไรค่ะเก็บท้องไปกินข้าวเที่ยงวันนี้ค่ะทุกคนเนาะ ขอลงมือกินแล้วนะคะ มาเลยเจ้า ขอซดน้ำเต็กก่อนนะเจ้าเนาะล้ำก่อขนาดล้ำขนาดมกไก่เจ้าภาษาเหนือเรียกว่า จ๊อกไก่นะเนาะ จ๊อกไก่ ไก่จ๊อกจ๊อกไก่ไก่จ๊อกเนี่ยนะทุกคน เราไก่ไก่ในน้ำครับไม่ใช่ไก่ใต้น้ำ อืม อาจจะเค็มหน่อยเนาะ อืม ขอกินข้าวเหนียวนะเจ้าเนอะ ผักกาดผักก็มีอย่างนะทุกคน นี่เหลืองนะเจ้า แล้วก็เลือกกินนะเจ้า ผักสลัดหน่อยเนาะ ก็มันติดคอ อันนี้มาแบบ องค์หญิงกำมารอนะครับทุกคนเจ้าขา กึ๋นไก่ อืม ล้ำขนาด อืม กล้องเบลกว่า อืมเบล อืม กินข้าวเหนียวเก่งๆทุกคน ล้ำขนาด อืม ผักกับไม่อย่างพี่น้องมันใส่ในนี้หมดแล้ว หน้าร้านงามเดี๋ยวเอามาแต่งมันได้เจ้า อืมหมกไก่ หมกไก่ใต้น้ำ หมกไก่ในถ้วยเจ้า ในหม้อ อืม ข้าวจ้ำเลยใส่น้ำนะเจ้าเพราะน้ำมันออกมาจากไก่เนาะ โอ้ยน่องไก่ มันเป็นน่องไก่ ใจไก่สะโพกน่องไก่นั่นแหละ น่องไก่ไม่ใช่สะโพกไก่ อืม ล้ำขนาด ล้ำเต็มเป้ก็เนี่ยเนาะ คนเฮ็ดมันงามเจ้า กับข้าวเลยออกมาล้ำเจ้า ใส่เครื่องแน่นๆอ่ะล้ำ อืม กับข้าวถ้วยเดียวเจ้า ทุกมื้อก็กินถ้วยเดียวเนี่ยเนาะไม่ได้กินหลายถ้วยเนาะ กินไก่ก็ขายแป้งแป้งเจ้า อืม ใส่เครื่องนักๆเจ้า จะไข่ หอมแดง หอมขาว พริกแห้ง ตำ ตำโป๊ะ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  แล้วก็ ไปคลุกเข้าหากันเนาะ เอาไปคลุกใส่กันอ่ะ อืม กิโลกว่า ได้สองถ้วยใหญ่พี่น้อง องค์หญิงกำมะลอ กินหมกไก่เจ้า ไก่ในหม้อ มันคล้ายๆไก่ใต้น้ำทุกคน เครื่องปรุงอันเดียวกัน ใส่ถ้วยนึ่งเอาง่าย มันต้องพิถีพิถัน อืมมันรุ่นนี่ก็เจ้ามันรุ่นแบบ โอ้หนักได้หนักกว่า ถ้าตักมันหนักมันก็เหมือนงามหน้าร้าน ถ้ากินเส้นก็ว่ากันไหมเนาะ กินปออิ่มเจ้า คือญาติห้าหมดนี่ก็หมดเจ้า กินหมดเจ้า มันหนัก ลำแต่ลำว่ะ สองตีนสองมือเจ้า อืม สามัคคีกันขนาดอะมือซ้ายมือขวา มือซ้ายมือ มือซ้ายมือขวา ช่วยเหลือกัน ยัดเข้าปาก แซ่บโน มันนี่โต๊ะพอแค่สูงเจ้า เคี่ยวพอแค่ดีพอแค่พอแค่เทกกระดูกอ่อนอะไรเจ้า ที่อุดมามันมันลุดหมดแล้วเจ้า ครับได้กลับบ้านสามปีสี่ปีแล้ว ที่อย่างอุดที่นี่ มันแปลงไปหน่อยแปลงแปลงกันมาฟันน่ะ แป้งปอเลี้ยงไข่ เดี๋ยวก็จองเวลาให้เฮาจองเวลาให้เฮาพอเงินเฮาน่ะเจ้า กินนักขนาดเจ้าวะเนี่ย แค่อยากเข้า กับข้าวมันล้ำลำ อืม คนไปคนมามันกรอบ ขอน้ำหน่อยติดคอ อืม องค์หญิงกำมารอ มารออยู่สวีเดนเนี่ย อืม <coughs> กระดูก กระดูกมันแตกเข้าระหว่างซอกฟัน กลืนไก่ แซ่บนอง เยอะอยู่เนอะพี่น้องเอ๋ย กินได้กันทางบ้าน อืมกินข้าวเยอะมากเลย ข้าวเหนียวยี่สิบโล ประมาณหกร้อยหรือห้าร้อยหกร้อยเนี่ยตอนนี้ คูณสามพี่น้อง คิดว่าสามบาทพอ ก็แพงอยู่เนาะ <coughs> แต่ว่ามันก็มาไกลอะนะถ้าไม่กินก็ไม่ อาหารแพงหน้าหนาวอาหารแพงมากเลย พวกผมพวกผักขึ้นราคาหมดเลย พูดถึงอันนี้ไม่ได้ทำกินนานนะพี่น้องนะ เป็นปีกว่าแล้วนะ คิดว่านะทุกคน ดีไม่ดีในคลิปก็ไม่ค่อยมีด้วยแหละ ไม่ได้ทำกินนานมากมาก ตอนไม่ทำ YouTube อาจจะทำกินอยู่ อืม เดี๋ยวมันจมน้ำกับพี่น้องมันจะแห้ง เนี่ย เหมือนกล้องเบี้ยวอย่างเงี้ย กล้องมันขึ้นเนินพี่น้อง อืม คลิปยาวแล้วทุกคน ยังมีเนื้ออยู่นะเสียดาย คลิปยี่สิบกว่านาที จบ สาม ยี่สิบกว่า ก็นิเสธพิจาก็จะเซโยนาระแล้ว อร่อย สีสวยมากเลยพี่น้อง พี่น้องเจ้าขา คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปคลิปคลิปต่อต่อไปนะคะพี่น้องชอบติดอ่างอยู่ด้วยเลยไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้ช่วงนี้นะคะสวัสดีค่ะ